สวัสดีค่ะซินเจียยูอีซินนี้หัวชัยนะคะ วันนี้วันตรุษจีนนะคะเฮงเฮงรวยรวยปังปังทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเพื่อจะพาทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชมที่ดินในในสนามกอล์ฟนอร์เทิร์นรังสิตนะคะตำบลวังน้อยอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ แปลงที่ สิบห้า ค่ะ อันนี้คือแปลงที่ สิบห้า นะเพื่อจะขอบอกว่าสวยงามมาก ด้านหลังติด lake นะคะ ด้านหลังติด lake ติดกรีนกอล์ฟค่ะเปิ้ลขอบอกเลยนะคะกรีนกอล์ฟนะคะ มองไปเห็นกรีนกอล์ฟเลยนะคะ ธรรมชาติสุดๆเลยนะคะเปิ้ลจะขอบอกว่าที่ธรรมชาติที่นี่สุดๆเลยนะคะ ต้นไม้เยอะมากเปิ้ลขอบอกว่าต้นไม้ที่นี่เยอะมากนะคะ โอโซนดีอากาศดีค่ะ อากาศที่นี่หาได้ที่สนามกอล์ฟนอร์เทิร์นรังสิตนะคะ การเดินทางนะคะเปิ้ลจะขอบอกว่าแสนจะสะดวกสบายค่ะ มาทางด่วนนะคะหรือมอเตอร์เวย์ก็ได้นะคะ หรือท่านจะมาทางพหลโยธินนะคะกมที่ ห้าสิบแปด นะคะ หรือท่านจะมาทางเลียบคลองระพีพัฒน์ก็ได้นะคะ ด้านหลังนะคะ ตรงนี้ใกล้ๆเองนะคะประมาณคลองสามคลองสี่นะคะ สถานที่ใกล้เคียงในสนามกอล์ฟนอร์เทิร์นก็จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ โรงพยาบาลวังน้อยค่ะ ตลาดวังน้อยเมืองตลาดเมืองใหม่วังน้อยนะคะ เห็นไหมคะว่าการเดินทางก็สะดวกสบายนะคะ ที่นี่เหมาะทำอะไรล่ะคะ สร้างบ้านค่ะ บ้านค่ะ บ้านที่อยู่อาศัยบ้านพักตากอากาศคฤหาสน์เมื่อวังอลังการนะคะ ที่นี่ตอบโจทย์มากๆค่ะ เพราะที่นี่มีความเป็นธรรมชาติ อากาศดีโอโซนดีบริสุทธิ์ธรรมชาติสุดๆนะคะ และยังมีความเป็นส่วนตัวค่ะความเป็น private มากๆเลยค่ะสำหรับใครที่ชอบความเป็นธรรมชาติความไม่ได้ส่วนตัวนะคะ ไม่ชอบความวุ่นวายนะคะ สนามกอล์ฟนอร์เทิร์นรังสิตตอบโจทย์มากๆเลยนะคะเปิ้ลขอบอกนะคะ แล้วก็ราคาท่านก็สามารถจับต้องได้นะคะ ราคาที่นี่ไม่แพงค่ะ ที่ดินของเราถนนกว้าง สิบสอง เมตร ที่ดินของเราติดถนนคอนกรีตกว้าง สิบสอง เมตรทุกแปลงนะคะ สาธารณูปโภคไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าน้ำประปาหรือคูระบายน้ำที่นี่พร้อมมากเปิ้ลบอกว่าพร้อมมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานการรักษาความปลอดภัยนะคะ จะมีรปภรักษาความปลอดภัยทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ จะมีการตรวจที่เข้มข้นมากค่ะสำหรับสนามกอล์ฟนอร์เทิร์นรังสิตนะคะ เห็นไหมคะว่าอากาศแบบนี้โอโซนแบบนี้ต้นไม้เยอะแบบนี้วิวกรีนกอล์ฟด้านหลังนะคะ ติด lake ทุกแปลงที่ดินของเราติด lake ทุกแปลงขอบอกเลยค่ะ ท่านมีบ้านอยู่นะคะ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตด้านหลังติดน้ำนะคะ ฟินขนาดไหนคะท่านต้องฟินสุดแล้วตื่นมายิ่งใครที่ชอบเล่นกีฬากอล์ฟนะคะ ตื่นมานะคะ ก็สามารถไปตีกอล์ฟได้นะคะ แล้วก็กลับมาบ้านตัวเองมาพักผ่อนหย่อนใจถูกไหมคะด้วยรับด้วยบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติแบบนี้นะคะ รีบทักกันมาเลยนะคะ ที่ดินแบบนี้หาได้ที่นี่ที่เดียวนะคะ สนามกอล์ฟนอร์เทิร์นนะคะ เพจขายที่ดินค่ะ Facebook เปิ้ลนักขนันนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า แปด สาม ศูนย์ เก้า นะคะ YouTube เปิ้ลนะคะเปิ้ลขายที่ดินค่ะสำหรับแปลงนี้แปลงที่ สิบห้า ค่ะ